ว่าไง เรียบร้อยไหมไอ้ขาม
เรียบร้อยขอรับ ไว้ใจขามได้ กระผมฝังศพในรอใต้ต้นมะขามในป่าลึกขอรับ
ในบ้าน อากำนัน ฝังพี่รอแล้วจะเอาผิดข้าหรือไม่
ไอ้อ้วน หากเองรับปากข้านับแต่เพลานี้ไปว่าเองจะกลับตัวเป็นคนดี ข้าจะพาเองกลับหมู่บ้าน แล้วให้เองเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยข้าร่วมกับไอ้ยักษ์ เองจะเอาหรือไม่วะ
ไอ้อ้วน หรือเองจะอยู่ที่เรือนข้า ทำงานให้ข้าเหมือนกับไอ้ขาม ข้าก็หาว่าอันใดไม่
ให้ข้าอยู่ที่นี่หรือ ข้าหาเอาไม่ถ้าเกิดพี่รอลุกขึ้นจาก กลุ่มฝังศพ แล้วชวนข้าเข้าบ่อนเล่า
บ่อนหรือ <laughs> จากว่าไปแล้วเนี่ยไอ้ลอก็หาผิดคนเดียวไม่ ข้าเองก็ผิดด้วยที่ทำการเปิดบ่อน ล่อให้คนหลงมาเล่นจนชีวิตฉิบหายวายป่วงเพราะการพนัน ดังนั้นเมื่อข้ากลับไปข้าจะทำการปิดบ่อนเสีย และจะไม่ยอมให้มีการเปิดบ่อนในท้องถิ่นที่ข้าดูแลเป็นอันขาด
สาธุท่านกำนัน ท่านกำนันน่ะคิดถูกแล้วนะ อันการพนันหาใช่สิ่งที่ดีไม่ เจ้าอ้วน เองจะอยู่กับข้าหรือไม่ก็ตามมานะ ข้าจะให้เงินทองเอง ไปสร้างเนื้อสร้างตัวสักนิดหน่อย
สักนิดหน่อย นี่มันเท่าไหร่ขอรับ
การถามอีก
เฮ้ย <laughs>
พ่อจ๋า ดูสิพอแม่มันกลับมามันหาร้องสักแอะ
พ่อแม่ลูกนะย่อมมีสายใยต่อกัน สักวันเองมีลูกนะเองจะเข้าใจมาลัย <laughs>
พ่อ แล้วหาข้าอยากมีสามี พ่อจะหาให้ข้าสักคนได้หรือไม่เล่า แต่หากเหมือนพี่ลอข้าไม่เอานะ
นี่นางมาลัย เองเนี่ยพูดแบบไม่กระดากปากเลยนะว่าอยากมีสามี เอา
มาลัยแล้วเพลานี้เนี่ยเองสนใจผู้ใดอยู่หรือ
พี่มะลิ พี่ว่า นายแก้วเป็นเยี่ยงไร
พี่แก้วหรือ
ยายพี่ทำหน้าอย่างนั้นเล่า
เจ้าชอบพี่แก้วงั้นหรือ
ชายกล้าหาญเช่นนั้นใครไม่ชอบก็ประหลาดคนแท้
ใช่ ชายกล้าหาญเยี่ยงนั้นใครไม่ชอบก็ประหลาดคนแท้ แล้วพี่จะทำยังไงดีเล่า
พี่มะลิ พี่ก็ชอบพี่แก้วหรือ
เขาช่วยชีวิตพี่ไว้ และเวลาที่อยู่ที่เรือนเขา เขาก็หาคิดไม่ดีต่อพี่ไม่ เขาเป็นชายแท้เยี่ยงนี้ พี่จึงอยากจะได้เขาเนี่ย มาเป็นพ่อของไอ้แดง
นายแก้ว แล้วเรื่องศพนายก้อนเล่า
ข้าจะแบกศพของน้องชายข้า กลับเข้าไปในป่า
พี่แก้ว ทำไมถึงไม่ฝังเขาที่นี่เล่า พี่จะได้ไม่ต้องลำบากแบกกลับไป
ไม่เป็นไรหรอกน้องสาว พี่จะแบกศพของน้องชายพี่ ไปไว้ใกล้ๆและจะปลูกต้นไม้ไว้บนหลุมศพของเขา ให้ต้นไม้นั่นมันเติบโตเพราะซากศพของเขานั่นแหละ พี่จะได้ไปหาเขาบ่อยๆ
ช่างเป็นพี่ชายที่แสนดีนะ
นายแก้ว เสร็จแล้วนะกลับมาสนทนากับข้าหน่อย
ขอรับ
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่ รอแร่รอแร่รอแร่คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นๆ
ขุนแผน แสนสถาน